ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
เรามาเพื่อ
ช่วยทำไม
เออแมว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 เรามีอะไรให้ช่วยเรามีอะไรให้ช่วยแมว
ช่วย ว่าไงว่าไง
มีอะไรให้ช่วยฆ่าคนเสื้อม่วงให้หน่อยดิฆ่าคนเสื้อม่วงให้หน่อย
โอ๊ย
โอ้โหโอ้โหทำจริงเหรอคือนายแล้วเออไม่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 ต้องไม่ต้อง
<laughs> ฟิว ฟิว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 เรียบร้อย โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยยังอ่ะ
โอ๊ย
เจ้าค่ะ
แมวแมวแมว
เรียบร้อย
เจ้าค่ะ
แมว
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาแปลงร่างเป็นแมวแห่งจันทรานะครับผมไม่รู้มันเป็นแมวแห่งจันทราแล้วมันมีชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยดูผม skin มันน่ารักดีผมก็เลยเอามานะผมวันนี้ผมจะมาช่วยคู่รักกันนะผมโอเคทุกคนดูดิแมวน่ารักไหมทุกคนถ้าทุกคนแบบว่ามันไม่น่ารักทุกคนไม่รู้เออคนก็มันก็ว่ามันไม่น่ารักนะทุกคนแต่ทุกคนต้องกดไลค์ไม่งั้นแมวนี้จะตายภายใน <coughs> สามสองหนึ่ง let's go อ้าว กดไลค์เลยไปเป้วอะไรของผมวะ
โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกเกมของมายคราฟ
เย้คาดเคียวแล้วว่า
นะครับนี่บอสแอล
โอ้โห
พี นะครับทุกคนนะวัน็นี้กับใครเนี่ยเฟซจึงที่เห็นนั่นเองนะครับทุกคน
เย ด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นแมวน้อยน่ารักไว้ทุกคน
เอาไม่เอาสิ่งนี้
เชิบเอาเค้กไว้ตรงนี้แล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงนี้เหรอ
ผมจะแกล้งเอาเค้กไว้ตรงนี้นะทุกคน
ทำไมไม่เอาเสียงนี้อะเธอ
เออ
เชิบโอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันมันมันไม่ใช่ตัวหนู
อ่าเธอวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด
กรีฟเอ่อกรีฟอะไรเดียวทุกคนเฮ้ยทุกคน
หนึ่งล้านวันไว้เธอโอ้โหปล่อยให้เขาโลกให้รู้ไว้ว่า
หนึ่งล้านวัน what the fuck
แป๊บแป๊บแป๊บ
เราก็เอาชีวิตอ่าฮะฮะ
firework
ล้านวันทำไปแล้วต้องแบบหนึ่งร้อยล้านวันโอเคนะ
firework นี่ไง
อ่าโอเคโอเคเอาชีวิตรอด
ใช่
เห็นอะไรไหมอ่ะ
ในโลก Minecraft หนึ่งร้อยล้านวันทุกคนนะคือแบบไม่น่ามีใครทำถึงนะคือถ้าทำถึงนี่คือมึงบ้าทุกคน
ไม่เห็นเลยเหรอ โยโยโย โอ้โห
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเออวันที่หนึ่งถึงวันที่หนึ่งพันตัดไม้หนึ่งบล็อก
ไม่เห็นเค้กเหรอเฮ้ยวันนี้มัน วันนี้มันเกิดบอสแอลพีไว้ทุกคนผมจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดบอส แอล พี นะชึบชึบชึบโอ้โห
อืมโอเคดีมาก
แน่แล้วก็ วันที่หนึ่งพันหนึ่งถึงหนึ่งแสนเรา
เฮ้ย โอ้โห
ขุดดินหนึ่งบล็อกอะ
โอ้โหดูดิเขาไม่ได้ยินเหรอ
โอเคแล้วก็
อ่า
ไม่ได้ยินผมเหรอ
อ่าอ่า
วันที่
ดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ
ชื่ออะไรดี
เห็นไหมอ่ะ
วันวันที่หนึ่งแสนหนึ่งถึงวันที่หนึ่งล้านเราคราฟเราคราฟหนึ่งบล็อกอะ
ไม่เห็นเลยเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหโคตรบรรจงในการอันนี้เลยอ่ะ
บ้าไปแล้วเออทุกคนเดี๋ยวเราจะเออคราฟโต๊ะคราฟแล้วทุกคนนะคือแบบ
ชึบชึบ เดี๋ยวผม
ไงมาแล้ว
ว่าเราจะเอาชีวิตรอดโอ้ยเอ้ยอะไรเสียงอะไรนี่
เอามา เอา
นี่ไงเค้กวันเกิด
เอ้ยเออเธอเขาเออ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 ลาวาเหรอเธอมันคือลาวา
เฮ้ย โอ้ด้วยอ่ะ
เป็นเค้กวันเกิดไว้ทุกคน
นี่ อะไรอ่ะ
เอาอะไร
เป็นเค้กวันเกิดเย็ด
เฮ้ย
เอ้ยเขารู้ได้เอ้ยเดี๋ยวนะเซิร์ฟ
เอ้ย
เฮ้ย
มันรู้ด้วยเหรอว่าวันนี้มันเกิดพี่อะชัวร์เลยอะ
เย็ดเดี๋ยวดิโอ้โหเขินเลยอ่ะ
เฮ้ยใครอยากไม่
ชัวร์เลยอะขอกินหน่อยขอกินหน่อยอ้าวทำไมกินไม่ได้อะ
เขินเลย เดี๋ยวดิกินเค้กว่ะกินไม่ได้เหรอวะ
นั่นดิเค้กปลอมเค้กเถื่อน
อุ๊ยโอ้เค้กปลอมโอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังมี
เค้กปลอมเหรอ โอ้โห
เ
เค้กให้เราขอบคุณนะเทพเจ้าที่ให้เค้กฉัน
เชิบนี่ไง
เออพี่เห็นอะไรตรงนู้นวะโอ้
ใช่ไหมเธอ ไหนอะเฮ้ยพูดอะไรอะ
โย่ดูผมแอบก่อนผมแอบก่อน
เฮ้ยเค้ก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 
มีอะไรวางอยู่ด้วย
จิว
เค้กวางอยู่
อ๋อ
โยโย่
โอ้โห เค้กไม่
นี่ทุกคนโอ้โห
เค้กมือหลายเด้อโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เค้กไม่ละลายด้วยเค้ก
เหยียบเหยียบ
เค้ก
มันเทพเกินไง
เหยียบต้องกิน
เออ
แรงเงี้ย
เหยียบ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบกินกินกินนี่เขากินหมดแล้วแบ
โอ้โหเดี๋ยวทุกคนผมจะดูพวกพวกเขาก่อน
ไม่
ร
นะทุกคน
หมดเด็กตั้งนิดนึงเหลือไว้ทำไมนะฮะ
ชไปกดติดตามนะพวกเขาด้วยนะทุกคนโอ้โหช่อง
เธอก็กินสิเธอกินบ้างสิ
อิ่ม
ผมน่ารักไหมวันนี้ผมพูดน่ารักวันนี้ผมตัดคลิปเองนะทุกคน
อ้าวอิ่มเหรออ้าวนี่เขากินอีกแล้วอ่ะ
พี่นัทผมไม่ได้
กินอีกกินกินกิน
อิ่ม
จ้างพี่นัทแล้วนะทุกคนเพราะว่าไม่มีไม่มีตังค์นั่นเองทุก
กินกิน
โอ้ยอิ่มแล้วโอ้โห
คน โอ้โหผมจะลองดูดิว่าเขาจะช่วยคู่รักคู่รักคนนี้เขาจะช่วยกันยังไงวะทุกคน
โอ้อิ่มพอดีเลยอิ่มพอดีเลยโอ้ยจะมืดแล้วเธอเรารีบหาบ้านดีกว่า
คู่รักคู่นี้เขาจะช่วยกันยังไงไหมอ่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งล้านแล้วทุกคนนะใกล้ละใกล้วันที่
ผมจะ fake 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 ช่วยนะทุกคนผมจะไป
หนึ่งร้อยล้านแล้วทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่หลัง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 
ดำน้ำอะไรอย่างงี้ โยโย่
โอ้โอ้ โอ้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 
โย เฮ้ยดูดิ
my god
ปะโอ้โห
ก็มาดิโง่ก็มาดิก็ไม่ได้กลัวหรอกนะเออเออก็มา
เฮ้ยผมจะเสแสร้งเราไปช่วยมันทุกคน
ไป
ดิวิ่งเข้าใส่
ไป
เอ่อ
เลยวิ่งเข้าใส่เลยวิ่งเข้าใส่เลยวิ่งเข้าใส่เลย
ปืนอะไรเดี๋ยว ปืนปืนนี้นะครับทุกคน
วันนี้วันเกิดก็เป็น
โอ้โห
เอ้ยแม่
เข้ามาดิเข้า
ปุ้ม
แม่
มาดิ
ปุ้ม
เฉย
ไม่กลัวหรอก
ปุ้ม
พี่หนูเจอแมวขาว
ดูดิแมวขาว
ไหนแมวขาวเขาว่าโชคดีนี่เขาเจอแมวขาวนี่เนี่ยเนี่ย
พลังแห่งจันทรา
ไม่ใช่
เนี่ย
เนี่ยแมวสีขาวเนี่ย
พลังแห่งจันทราทุกคนจิ้
ลูกแมวอ่ะ
โอ้ยโอ้
วจิ้วโห
แมว
โอเค
แมวเอ
โอ้โห
ก็รอด
เลี่ยนปะเนี่ย
ไหนแมวอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่แมวเอเลี่ยนนะทุกคน
ไหนแมวอู้อู้
แมวเอ
โอ้
โอ้โห
ดีจ้า
รอดรอด
เอ้ย
ดีจ้าโอ้โห
ดีจ้าอะไรอ่ะแมวแห่งจ้า
โห
นี่นี่แมวเสียงนี่
เราเป็นแมวแห่งจันทรา
นี่จ้า
ให้เราช่วย
นี่แมวเสียงงี้เธอเอาแล้วแมวมันอยู่ไหนอะเขามองไม่เห็นอะอ๋อนั่นไง
อะไร ไหมอ่ะ
อ๋อ
นู่นเหรออ๋อโทษโทษโทษ
ให้เราช่วยอะไรไหมอ่ะ
ให้เราช่วยอะไรไหมอ่ะไม่อ่ะ
โห เรามา
ช่วยทำไมอ่ะ
เพื่อช่วย
เออแมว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 เรามีอะไรให้ช่วยเรามีอะไรให้ช่วยแมว
ว่าไงว่าไง
มีอะไรช่วย ฆ่าคนเสื้อม่วงให้หน่อยดิฆ่าคนเสื้อม่วงให้หน่อย
โอ๊ย
โอ้โหโอ้โหทำจริงเหรอไม่นายแล้วเอ้ยไม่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 นายไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> ฟิว ฟิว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 เรียบร้อย โอ้โห
โอ้เรียบร้อยยังอ่ะ
โอ๊ย
เจ้าค่ะ
แมวแมวแมว
เรียบร้อย
เจ้าค่ะ
เรามีอะไรให้ช่วย
โอ้โห
อะไรอ่ะเออ
แมวน้อยแมวน้อย
แมว
เอ้ย
แมวน้อย
มีอะไรให้ช่วย
อืมมีอะไรอ่ะ
เออเตะเขาออกจากเซิร์ฟหน่อยดิ
โอ้โหฟิวฟิว <laughs> นี่แล้วกันโอ้โห
โอ้โห
อ๋อ
หืม
โอ้โห
งานไวงานไว
โหรวดเร็วจริงๆงานไวมากไวยิ่งกว่าที่
นี่ นี่ละกันนะโห นี่ละกัน
พี่สั่งอีกนี่ละการ
อือหือดูดิทุกคน
อะไรอ่ะอ๋อช่วยช่วยเออเราอยากได้ของเอาชีวิตรอดเราเล่นมาหนึ่งล้านวันแล้วเราไม่ได้ของอะไรเลยอ่ะเวลามันเร็วๆไปเออนั่นแหละ
ใช่ โอ้โหนี่เลย เอาเอานี่ไปเลยเวลาเดินเร็วไปหรอทุกคนนี่ผมให้นี่เลย
ทุกคนวันที่หนึ่งวันที่สิบล้านนะมีแมวมาช่วยเราโอ้โห
มัน <laughs> วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบล้านทุกคน
ทุกคนวันที่ยี่สิบล้านเราได้บล็อกโอ้โหโอ้โหสามสิบล้านเราได้โอ้โห
เออเอาไปหมดเลยทุกคนอ่าเอาไปให้หมดเลย โอ้โหเอาปืนไปได้ไหม
โอ้โหวันที่สี่สิบล้านเราได้ของเพียบเลยทุกคนนะเราจะสร้างโต๊ะครับ
ผมให้ของไม่อั้นอยู่แล้วผมเป็นเทพเจ้าแจกกันทุกคนจะแจกทีก็แจกกับสุดยอดอะผมอะ
ห้าล้านเรา โอ้ได้ปืนด้วยห้าร้อย
เออไปเอาไปหมดเลยทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
ขอปืนบ้างขอปืนบ้างขอปืนบ้าง
ปิ้ว ปิ้ว
อย่าฆ่าแกงกันสิ
นี่เอานี่ไปนี่อะไปให้หมดเลย
เอาสไนไป
โอเคได้เลยแก
แบ้ อืมเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าเอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนแบบไล่ขีดกันกลับมานะทุกคน
โอเคโอ้ยยิงกันทำไมนี่
โอ้โหตายไหม
เฮ้ยเฮ้ยหนูไม่ได้ยิง
ตายไหมตายไหมโอ้โหตายเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้แล้วกันทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะ
เออไม่ได้ยิง ถ้ายิง ถ้าถ้าโกหกนี่ขอให้
ชึบชึบ
ขอให้แหละ
ขอให้อะไรอ่ะ
โอ้ยวันที่หกสิบล้านแมวสร้างบ้านให้เรา
โอ้โห วันที่หกสิบล้าน
โอเคทุกคนดูดิคือแบบเป็นวันเวลาที่แบบเดินไวมากเลยนะ
what what the fuck โอ้โห ดูนี่ทุกคนเวลามันเดินไวมากแล้วทุกคน
ยิ่งกว่าอะไรอ้าวน้ำจากไหนอะ
น้ำจากไหนอะในน้ำมีปลาในนามีอะไรในนามีในนามี
เธอจะวางน้ำทำ มะเขือเทศ
เขา
ควายอ่ะ <laughs> นี่คือไอ้
อะไรนี่
เขาไม่ได้วาง
บอสนั่นเองหยอกไม่ใช่บอส เอล พี นะบอส
ใช่เหรอ
บี ซีเค ทุกคนหยอกเล่นเป็นน้องชาย
อุ้ย อย่ายิงเอาปืนมาบ้างเอาปืนมาบ้าง
โอ้โห
ปืนเอาไป
โอ้โห
โอเคดูจากทรงน่าจะหมดแล้วล่ะเอาไม่หมดเลย
ให้เรา ช่วยอะไรอีกไหม
อ่า อยากบอก
นี่ให้เราช่วยอะไร
โอ้ย
อื
อีกไหม
ให้เราช่วยอะไร
ม
อืม
อีกไหมอ่าช่วยอะไรดี
อาร์ม
อ๋อนี่นายนายมันจะวันที่หนึ่งร้อยล้านแล้วว่ะมันจะ
โอ้โห
อยากตีมังกร
ใจจบแล้วอ่ะ
ใกล้จบแล้วเหรอ
อ๋อนี่นายนายเรามีอย่างหนึ่งอย่างเราอยากได้ netherite แก
Netherite
เฮ้ยเวอร์ชันนี้ไม่มี Netherite เฮ้ยเฮ้ย
Netherite
อ๋อนี่แกเราช่วยนะเราจะต้องเอาบล็อกนี้ออกก่อนนะลองวางสิ
ไม่มี ไม่มี Netherite โอ้โหเทียบเดี๋ยวนะมันไม่มี Netherite นะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยโป้ง
สร้างแล้วก็เลยเหรอ
เออเนี่ยนายเออ
นี่ไง ชึบ
เออ
ชึบ
โอ้โฮ
เฮ้ย
หืมโกเลม
Iron Golem เนี่ย
อันเรื่องอะไรไม่ตึงต้องดูนี่
เว้ยทุกคน ไม่ตึงเหรอก็แล้วก็เลยไม่ตึงว่ะทุกคน
โอ๊ย
ก็ดูนี่เหรอ
<chuckles> มาตัดหน้าทำไม
โห
คนคือมันเยอะเกินไปอ่ะนายนายนายแมวนายเป็นแมวแห่งจันทรา
นี่ตึงกว่า
นายน่าจะปรับเช้าได้นะเพราะว่านายน่าจะควบคุมเวลาเช้าเย็นได้อะนายช่วยเราได้
โอ้โห โย่ไหมอะ
นี่
ไหมซอมบี้มันเยอะเกินไปนี่ตึงกว่าไหนตึงกว่า
บูม โอ้โหนี่ไง
เฮ้ยแมวบินได้เฮ้ย
นี่ นี่ตึงกว่าโอ้โห
โหแมวแมวเอเลี่ยนทุกคนแมวเอเลี่ยน
บูม
แมวไปเรียก
โอ้ my god
บูมโอ้โหทุกคน time
อ่าช่วยช่วยแมวมาจากเอเลี่ยนเธอ
ไม่เปิด
time set day แล้วกันทุกคน time set day
เขาก็ว่าอยู่ว่าทำไม แมวถึงเก่งโอ้นี่ไงเขาว่าแล้ว
ชึบชึบชึบโอ้โหปิ้ว
เขาว่าแล้วนี่แมว
ไม่ไม่
บุม
แมวแบบวิเศษไงแมวแห่งจันทราไง
ใช่แล้วมันคือแมววิเศษ
อ๋อ
มาจากดวงจันทร์
แมวแห่งจันทราอ่ะทุกคน
เธอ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 
ว่าไงเอ้า
ครับ
เนี่ยจริงๆอ่ะบ้านบ้านเขาก็มีแมวนะเธอดูแมวห้องเขาไหม
<laughs> ดูดูอะไรหรือเปล่าไม่ใช่แมวหรือเปล่าฮะ
ไม่ อืมไม่ไม่
อะไรที่มันไม่ใช่แมวหรือเปล่า
อะไร
<coughs>
นี่ดีกว่าวะทุกคน
เออไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรครับเออ
จึบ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 หืมโปะโปะโปะ
น่า
แต่โอ้ย
โปะโปะ
จะเลี้ยงหมาอยู่นะ
นี่ไงอะไรอ่ะพาไปไหนอีกอ่ะ
นี่ทุกคน โอ้โห
แต่เราไม่มีของ
วันที่
อืม
ไปนี้
แปดสิบเอ็ดล้านจุดศูนย์ศูนย์น
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
ทุกคน เฮ้บโปะโปะนี่ไง
นี่ช่างชองอะไรอ่ะอ๋อให้ให้คนละลูกใช่ไหม
ผมจะให้ของพวกนี้ไปแล้วกันทุกคน
อ่าเธอลูกนึงเดี๋ยวเขามีอีกลูกนึงนะ
ชึบ ชึบ ชึบชึบโอ้โห
โอ้นี่ไงปืนอันนี้
ผมให้ของหมดเลยทุกคน Gatling Launcher อ่ะทุกคนจึบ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 เอาไปให้หมดเลย
Gatling Launcher ทำไม เขาไม่ได้เลยอ่ะ
เออฉันไม่
โอเคโอเค
แบล่เนี่ยเดี๋ยวนะผมจะ
อันนี้เขา
เฮ้ย
ให้
แมวประชดแมวประชดเดี๋ยวก่อน
แมวประชด
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
แมวประชดว่ะไม่ไหวเลย
ให้เขาว่าง โอ้โห
เดี๋ยวนะแตกไปแล้วเหรอ
เอาแล้วนี่วันที่หนึ่งร้อยล้านทุกคนนะไปแล้ว
เอ้ย มันสุดท้ายแล้วไหม
โอ้
วันที่หนึ่งร้อยล้านทุกคนนะ
มันสุดท้ายแล้วไหม
ไปแล้ว
โอ้
เราก็เราก็เออจะมา
แหลกนิด
ไม่แล้ว
มันแหลกนิดนึง
ไม่แล้ว
มันแหลกนิด
ไม่แล้ว
มันแหลกนิดนึงทุกคนโอ้โหมันแหลกนิดนึงทุกคนโอ้โหขออภัยด้วยเดี๋ยวนะชึบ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 ชึ
วิวดิ วิวดิ โอ้ยโอ้ย
บ โอ้โหผมตีอันนี้ให้มันแล้วกันทุกคน
โอ้ย โอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยนะเจ้า Enderman
โบโบใครอยากให้ผมแกล้งใครหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรนะทุกคน
ไม่ทำกันเลยนะแกเอามามา
สามารถดูดูได้นะผมใครอยากเห็นอันนี้ไหมทุกคนผมว่าจะทำคลิปแกล้ง
มันขึ้นไปข้างบนปะ
ใช
ปะทะแกล้งทุกค่นใครแกล้งโหดแบบนั้นก็จะเป็น
โอ้ยิงไม่โดนอ่ะเธอเดี๋ยวนะ
ที่หนึ่งแห่งวงการแกล้งเหมือนกันทุกคนอยากเห็นไหม
กระสุนหมด
โดนต้องโดน
ชุบโอ้โหนี่ไป
มาดิมาดิแก
ปุ๊บนี่ไป
มาดิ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 คิดว่าเจ๋งเหรอเฮ้ยคิดว่า
บูมบูมไหมอะ
ให้ใครฆ่าได้ใครจะฆ่าได้ใคร
เจ๋งวะล่ะ เจ๋งเหรอ
ตายไหม
จะฆ่าได้
ใครฆ่าได้ใครฆ่าได้เงินหนึ่งล้านบาท
อ่ะนี่ไงนี่ไงโย
เขาฆ่า
่
เอ้ยเขาฆ่า
ได้เขาฆ่าได้เขาฆ่า
เขาฆ่า
โอ้โห
ได้เขาฆ่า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 ได้
เขาฆ่า เขาฆ่า
โห
เขาฆ่าได้
เฮ้ย
เรา
มันจะได้ตายตอนไหนนี่
ต้องไปแล้ว
<chuckles>
เขาฆ่าได้เขาฆ่าได้
เราต้องไปแล้ว
ต้องไปแล้วเฮ้ยนายรีบไปไหนอ่ะทำไมมันอ่ะ
นั่นดิ
มังกรมันบินอย่างเงี้ย
แม่เรียกโอ้โหแม่เรียก
มันโดนยิงเรื่อยๆ
ชึบเพราะเนี่ย
แม่เรียกเอ้าเอ้ยแม่เรียกได้
ใช่
อ้าว
ไงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อเป็นลูกแมวไงเขาเป็นลูกเฮ้ยทำไมมีไข่หนึ่งตัว
อ๋อ
ใช่ใช่โอ้โห
ไหน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายคือ
มีไข่
แม่
ว่าเราจะชวนผู้หญิงมาบ้านเราใช้คำว่ามีแมวได้ไหมอ่ะแบบว่าบ้านเราก็มีแมวอะไรเงี้ยเราเราใช้คำนั้นได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้แหละอ๋อได้ใช่ไหมได้ได้ได้โอเคโอเคดีมันเป็นทริคที่ดีเนาะโอเคโอเคโอเค
นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ แถมนมให้
โอเคเดี๋ยว นายมาเป็นแมวจำลองให้เราหน่อยละกันนะ
โอ้โหแถมนมให้ทุกคนจุบโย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 นี่ไง
แถมนมให้ นมอะไรอ่ะนมอะไรอ่ะ
นี่ไงนมนี่ไงแถมนมให้นี่
เฮ้ย
ได้ได้ได้โอเคโอเคขอบคุณครับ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 ขอบคุณ
นี่ทุกคนโอเค
โอ้
ครับ
โอ้โห
แมวประชดเก่ง
แมวประชด
นาย
ดูดิ
เราต้องไป
มีนมใช่
ของ
แล้วโอ้โห
ไหมเราต้องไปโอเคครับบ๊ายบายครับคุณแมว
ผมจะให้มันกลับผมจะให้มันกลับทุกคนชิวชิว
แมวอย่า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 
ชิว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 เรียบร้อย
เอา กลับไงอ่ะ ไอ้แมวมัน
ไปละ
ฆ่าตัวตาย
เหลี่ยมนะ
แล
เออใช่ต้องฆ่าตัวตายเธอ
่ ไปแล้วแบวด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปด้วยกันครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็
ไปแล้วแบลโอ้ยแมวมันแกล้งเราเรากลับไม่ได้แล้ว โอ้
บ๊ายบายนะครับผมทุกคน
ยโอ้ย
ชื่อสามสองหนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยวเขาช่วยพาเธอกลับ
ทำไมเขาโดนอะไรไม่รู้อ่ะเธอ
บัม โยไหมอ่ะ
โอ้
เขาไงถามแปลก
อ๋อ